สวัสดีครับมาเจอบ่อปลาเลี้ยงปลาสวยงามของทางวัดนะครับ ผมซื้อมาเลี้ยง ในกระถางนะครับใส่ที่ฟอกอากาศให้ด้วยตายหมดนะครับ แต่นี่ของพระท่าน ไม่ตายและงามด้วยครับ ปลาทองหัววุ้น อ่านี่สีแปลกๆเหลืองอ่อนก็มีครับนี่สวยมากเลย กลัดสีได้ดีเลยครับ อันนี้แหนปลอมหรือแหนจริงครับแหนจริงเนาะ น้ำสะอาดมากเลยครับ สวยไหมครับเพื่อนๆครับ ผมซื้อมาจากงานกาชาด เรียบร้อยหมดเลย สวยครับสวยๆถ้าได้ อ่างสวยๆแบบนี้ไปไว้ที่บ้านคงจะมีความสุขเลยนะครับเพื่อน ปลาทองหัววุ้น อ่าน่ารักทีเดียว อ่าดูธรรมชาติแล้วมันจะลงใจยังไงไม่รู้ครับ ดูแล้วมีความสุขนะครับผม ดูแล้วมีความสุขมากๆครับ เป็นไง ตายแล้ว สวยครับผม อ่าตัวนี้น่ารักจริงๆเลย นี่ครับ อ่าเหมือนเหมือนปลาสวยงามมองจินตนาการเหมือนสาวสวยทางยุโรปใส่ชุด อ่าราตรีนะครับเนี่ย สุดยอดเลย สวยงามมากเลยนะครับ หน้าตาบ้องแบ้วนะครับตัวเมียน่ารัก สาวน้อยแรกแย้มเลยนะครับเนี่ย อือหือมีแต่ตัวสวยๆอ่า ลองจินตนาการดูนะครับถ้าเราได้เข้าไปอยู่ในโลกแห่งแฟนตาซีแบบนี้ เราจะมีความสุขขนาดไหนครับเพื่อนๆอืม นางเงือกน้อยว่ายไปว่ายมา สวยงามมากๆครับ ว้าว อ่าเล่นกับกล้องด้วย นี่ครับเงือกน้อยตัวนี้แสนสวยเลย ธรรมชาติ สร้างสรรค์ความงาม ให้เกิดขึ้นให้เราเชยชมนะครับ ให้เราได้ชื่นชมความสวยงาม ว้าว ครับขอบคุณมากที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับ